ส่วนอุปกรณ์อื่นนะครับ ก็มีนะครับที่เราใช้นะครับ มีเครื่องผสมอาหารนะครับ โม่นะครับ โม่ผสมอาหารนะครับสำหรับวัวนะครับ อาหารแห้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ มีฟางก้อนนะครับ ฟางก้อนนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ฟาร์มเรานะครับ โไปไกลๆนะครับ ก็จะมีเครื่องสับหญ้าครับ เครื่องสับหญ้า ไอ้สับหญ้านะครับ ในบริเวณ อาหารนะครับ ส่วนในพื้นที่นะครับ เราก็จะปลูกหญ้าไว้นะครับ นี่หญ้านะครับ ไว้ให้วัวนะครับ ว่าประมาณหนึ่งไร่เศษๆนะครับ พื้นที่นะครับ จะมีอยู่ฟากนู้นด้วยนะครับ ฟากนู้นด้วย เพราะว่าเรามีพื้นที่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราปลูกไว้อีกสามไร่นะครับนะครับ ส่วนวัวแม่พันธุ์นะครับทางนี้นะครับ แม่พันธุ์หลักนะครับ นะครับ อันนี้แม่สมยศนะครับ ทั้งหมดนะครับก็ นะครับ แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง นะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งฟาร์มทั้งนู้นกับทั้งนี้นะครับ ที่ตั้งฟาร์มก็ สิบสองตัวนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียสิบสองตัวนะครับ เป็นแม่ เอฟ สอง สี่ตัวนะครับ เป็นแม่อ่าโกบี เอฟ หนึ่ง เนี่ย อ่าเจ็ดตัวนะครับนะครับ ที่เหลือก็เป็นเล่นะครับ ดูนะครับ ส่วนขี้เราก็เก็บไว้ขายนะครับ ไว้ตอนแห้งนะครับ ตอนนี้ยังเปียกๆอยู่ครับ ยังไม่แห้งนะครับอะไรยังไม่ได้เอาออกเอาออกมากองรวมข้างนอกนะครับ ทีหนึ่งก็ขายได้ประมาณสองสามพันบาทนะครับนะครับ นะครับ ส่วนในส่วนของคัมภีรภาพฟาร์มก็ มีรายละเอียดการขยายผลประมาณนี้นะครับ ในการทำฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มที่ก่อให้เกิดอาชีพรายได้นะครับ เพราะว่าปีหนึ่งขายโดยเฉพาะลูกวัวก็ได้ประมาณ แสนกว่านะครับแสนห้าถึงถึงสองแสนบาทนะครับ แล้วก็ทำอาชีพ อาชีพหลักด้วยครับ ก็พอจะมีรายได้เสริมเข้าไปนะครับ ครับ ขอบคุณครับ